สำหรับประโยชน์ของการทบทวนวรรณกรรมนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีนี่คือเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปทำระเบียบวิธีวิจัยหรือว่า ไปตั้งตัวแปรนะคะ หรือว่าไปออกข้อคำถามต่างๆเนาะ เพราะว่าทฤษฎีเนี่ยมันจะเป็นเสมือนกระจกเงานะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของการวิจัยนะคะ แล้วก็คำถามในการวิจัยเนี่ยมันจะชัดขึ้นมาเลยนิสิตนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะลงมือทำวิจัย การทบทวนวรรณกรรมเนี่ยนะคะ ผู้วิจัยจะมีการพิจารณาเนาะดูเนาะคัดสรรอย่างดีเลยว่าแนวคิดหรือว่าทฤษฎีอะไรอะนะคะที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ทีนี้ของนิสิตเองเนี่ยนะคะ เวลาที่เลือกแนวคิดทฤษฎีเนี่ยส่วนใหญ่อะนะคะ ตอนที่ครูเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะคะ ก็จะให้นิสิตเนี่ยเซตมาก่อนว่ามีแนวคิดทฤษฎีอะไร ยังไม่ต้องไปตีพิมพ์แต่ว่าไปนั่งพิมพ์จัดเป็นแบบรูปเล่มมาเลย เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติผิดพลาดไปใช่ไหมคะ นิสิตจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าพิมพ์ หรือว่าไปนั่งหลังขดหลังแข็งอ่ะก็จะดูว่าแนวคิดไหนเนี่ยถูกก่อนเนาะเอามานั่งแบบเหมือนสแกนมาเลือกกันก่อนนะคะ แล้วพอโอเคปุ๊บเนี่ยก็ถึงจะไปทำเป็นจริงเป็นจังขึ้นมานะคะ เพราะว่าแนวคิดทฤษฎีเนี่ยนะ เราเนี่ยบางทีนิสิตยังเห็นแค่แบบภาพลางๆอะนะคะ ยังไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนเนาะ เพราะจากประสบการณ์นะคะ ก็อาจจะน้อยเนาะ แล้วก็ยังมองไม่เห็นภาพที่ชัดเจนหรือว่าความถูกต้อง ในการที่จะศึกษาวรรณกรรมเนี่ยนะคะ ทำให้ บางทีเนี่ยเวลาที่นิสิตไปลงลึกในการทำวิจัยทั้งเชิงปริมาณทั้งวิจัยคุณภาพนะคะ ก็จะทำให้สับสนนะ ออกข้อมูลสมมติว่าเชิงปริมาณเราจะต้องใช้ข้อคำถามใช่ไหมคะ แบบสอบถามเนี่ยมันก็เละไปหมดเลย เพราะว่า ถ้าทบทวนวรรณกรรมผิด แนวคิดผิดนะ ข้อคำถามที่เราไปถามอ่ะมันก็ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ ไม่สามารถที่จะตอบวัตถุประสงค์ของงานวิจัยได้นะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็ผิดเพี้ยนไป นะ ผลการศึกษาก็ไปคนละทิศคนละทางกับทั้งหัวข้อแล้วก็ไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่ตอบวัตถุประสงค์นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราเนี่ยได้หัวข้อของเราเนี่ย พอเราไปทบทวนวรรณกรรม เราอาจจะเห็นว่าหัวข้อของเราอะนะคะ มันยังไม่ตรงประเด็นหรือว่ามันยังไม่ครอบคลุมนะคะ ประเด็นต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะไปแก้ไขหัวข้อได้ เมื่อเราทบทวนวรรณกรรมไปแล้ว ก็เป็นไปได้นะคะ ตัวอย่างอย่างนี้ก็เคยมีให้เห็นนะคะ ทีนี้เนี่ย ปรากฏการณ์นะคะที่ เราจะไปสำรวจต่างๆเนี่ยนะมันก็ทำให้เราอะสโคปน้อยลงนะคะหรือว่าไม่ไปแบบไปเหวี่ยงแหเลยอะพอเรามีทฤษฎีแนวคิดเนี่ยนะคะเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำขอบเขตในการวิจัยแค่ไหน กลุ่มตัวอย่างของเราอะเป็นใคร นะคะที่จะทำให้ได้คำตอบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การทบทวนวรรณกรรมเนี่ยมันจึงเป็นไปเพื่อตอบวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ในการตรวจสอบต่างๆเนี่ยนะ ผลการวิจัยที่ผู้ศึกษามาแล้ว อันนี้ก็สำคัญมากนะคะถ้าเผื่อนิสิตเนี่ย ไปค้นคว้าดูเฉพาะตำราหรือว่าเฉพาะหนังสือเนาะหรืองานสัมมนาต่างๆไม่เพียงพอเพราะว่าผลงานที่มีผู้ศึกษาไว้แล้วเนี่ยนะคะเขาจะเก็บรวบรวมอย่างเป็นระบบแล้วแล้วเขาก็มีการวิเคราะห์ทดสอบตีความเนาะอย่างลึกซึ้งนะคะนำผลมาแบบเปรียบเทียบกับแนวคิดทฤษฎีต่างๆเนี่ยแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่ามีคนที่แนะนำแล้วนะคะเพราะว่าในการที่มีวิจัยเนี่ย ที่ผ่านมานะคะก็จะมีการทบทวนวรรณกรรมแล้วเราสามารถที่จะไปดูแนวคิดทฤษฎีจากผลงานวิจัยที่ผ่านมานะคะว่าใกล้เคียงกับเราไหมสามารถเหมือนกับเอามาตั้งต้นนะคะนิสิตว่าเราจะไปในรูปไหนทางไหนนะคะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรา เริ่มต้นด้วยตัวเองอาจจะค่อนข้างยากนะคะโดยปกติเนี่ยเวลาที่คุณแนะนำนะคะนิสิตในที่ปรึกษาเนี่ยก็บอกว่าลองไปดูวิทยานิพนธ์ของปริญญาโทปริญญาเอกนะคะว่าเขาใช้แนวคิดทฤษฎีอะไรนะแล้วเราถ้าเป็นไปได้นะคะไปตามหนังสือที่พวกพี่ๆเนี่ยเขาทำเอาไว้นะคะแล้วเราไปอ่านอย่างลึกซึ้งมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะไปถึงแบบห้องสมุดหรือว่าร้านหนังสือแล้วไปค้นหาด้วยตัวเองนะคะเพราะว่างานวิจัยเนี่ยเวลาที่เขาทบทวนวรรณกรรมนะคะแนวคิดต่างๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไปตั้งต้นต่อยอดแล้วก็ตามหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยครูถึงบอกว่าบรรณานุกรมหรือว่าการอ้างอิงถ้าเราทำได้ดีเนี่ยนะคะพองานวิจัยเราเสร็จคนอื่นเขาก็จะได้มาใช้นะคะต่อยอดองค์ความรู้ได้เหมือนกับที่พี่ๆเขาทำวิจัยเอาไว้นะคะ การวิจัยเนี่ยนะคะก็จะ มีในหลายรูปแบบเนาะนะถ้านิสิตชอบในด้านวัฒนธรรมนะคะ ชอบในด้านของอย่างคนไร้บ้านนี่ ก็มีนิสิตนะคะเสนอหัวข้อมาเยอะเนาะพวกแบบโรคเศร้าซึมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้เนี่ยวิทยานิพนธ์นะปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยก็ทำกันไว้เยอะนะคะนิสิตก็สามารถที่จะตาม ไปดูได้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับนิสิตอย่างมากเลยเนาะทีนี้ประโยชน์ของการทบทวนวรรณกรรมนะคะถ้าสมมติว่าจะจัดแบ่งเป็นหัวข้อนะก็อาจจะได้สักประมาณ4ข้อนะคะที่จัดแบ่งไว้เนาะเพราะว่าการทบทวนวรรณกรรมเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับทั้งงานวิจัยในเชิงคุณภาพแล้วก็ในเชิงปริมาณ นะคะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะ ข้อแรกเนี่ยก็คือใช้ในการกำหนดขอบเขตปัญหาและชี้แนะในการศึกษาเหมือนที่ครูบอกนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีการทบทวนวรรณกรรมนิสิตจะงงมากเลยว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันจะใช้กับกลุ่มตัวอย่างอะไร นะคะแล้วขอบเขตที่เราจะไปศึกษาเนี่ยเราจะต้องศึกษา เยอะขนาดไหน นะทีนี้การทบทวนวรรณกรรมเนี่ยก็จะมีบอกไว้เลยนะคะในแนวคิดทฤษฎีเนาะหรือว่า วิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีกรอบให้เราเห็นนะคะว่าขอบเขต ปัญหาหรือว่า กลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะควรจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่หรือว่าควรจะใช้กลุ่มไหน พื้นที่ใดนะคะเราก็จะพอ เป็นไกด์ให้เราได้ นะคะ อันที่2คือความรู้และก็ทฤษฎีของการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยนะคะจะใช้เป็นพื้นฐานเนาะในกระบวนการคิด ทางวิจัยนะคะทั้งในเชิงปริมาณแล้วก็วิจัยคุณภาพนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าให้เราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่คิดโดยไม่มีการทบทวนวรรณกรรมเลย นะมันก็จะเหมือนกับว่าสเปะสปะค่ะแต่อันนี้มันจะเป็นพื้นฐานให้เราคิดต่อยอดไปนะคะว่างานวิจัยของเราเนี่ยนะ ควรจะ เป็นไปในทิศทางไหนนะคะขอบเขตยังไงกลุ่มตัวอย่างยังไงเทคนิควิธีอะไรที่เก็บแล้วจะมาตอบโจทย์วัตถุประสงค์และประโยชน์ นะคะที่คาดว่าจะได้รับนะ อันที่3เนี่ยนะคะในการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ย แม้จะ ไม่ได้ใช้ความรู้ แล้วก็ทฤษฎีในการชี้แนะนะคะในกระบวนการวิจัยเหมือนกับวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยแต่ งานวิจัยคุณภาพนะคะสามารถที่จะศึกษาถึงกระบวนการการจำแนกแจกแจงนะคะ แม้จะไม่ได้เป็นทฤษฎีโดยตรงเนี่ยแต่ว่า ในการศึกษาเนี่ยผู้วิจัยเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเปรียบเทียบกับทฤษฎีทำให้เข้าใจกระบวนการที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นทฤษฎี อย่างเช่นวิจัยคุณภาพเนี่ยนิสิต ไม่ได้ออกมาเป็นข้อคำถามนะคะเหมือนวิจัยเชิงปริมาณนะคะที่มันมีแบบสอบถามแต่วิจัยคุณภาพเนี่ยค่ะที่นิสิตไปเก็บสัมภาษณ์เชิงลึกเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเปรียบเทียบนะข้อคำถามที่เราไปถามเนี่ยกับทฤษฎีแนวคิดได้นะคะจะทำให้เราเนี่ยมีข้อคำถามที่จะไปเจาะลึกได้ชัดเจนไม่เบี่ยงประเด็นนะคะแล้วก็ ไม่เว่นเวอร์อะค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าข้อคำถามไหนนะคะไม่มีแนวคิดทฤษฎีรองรับอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าอาจจะเป็นความคิดเห็นของเราเองแต่ถ้า ข้อคำถามที่มีแนวคิดทฤษฎีรองรับหรือว่ามีงานวิจัยนะคะที่ผ่านมาที่ทำใกล้เคียงกับเรื่องของเราเนี่ยนะก็แสดงว่าข้อคำถามของเราเนี่ยไม่กว้างจนเกินไป นะจะสามารถตอบปัญหานำวิจัยหรือว่าตอบวัตถุประสงค์ของเราได้นะคะถ้าเราศึกษาทบทวนวรรณกรรมดีๆเนี่ยจะทำให้ข้อคำถามสั้นกระชับนะคะไม่ใช่ว่าถามเรื่อยเปื่อยโอ้โหแบบว่าออกทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราไปสัมภาษณ์ผู้คนนะคะสมมติว่าวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยก็จะประมาณ5คนนะคะ10คนนี้ก็เยอะมากเกินไปแล้วนะในการที่จะเจาะลึกเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอะไปถามสมมติว่าพอไปนั่งปุ๊บก็ถามสมมติว่าไปถามเรื่องคนไร้บ้านเนี่ยนะคะ ก็ไปสัมภาษณ์คนไร้บ้านอย่างเงี้ยเราก็ไปใช้เวลากับเขาทั้งวันอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ เขาก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะได้มาข้อคำถามในแต่ละข้ออะค่ะถ้าได้มาจากการทบทวนวรรณกรรมและได้มาจากแนวคิดทฤษฎีเนี่ยนะคะมันจะตรงประเด็นชัดเจนนะคะ เหมือนคมอ่ะ คมแล้วก็ได้อย่างแบบลึกซึ้งนะคะสามารถที่จะเอามาเขียนวิเคราะห์ได้ในผลการศึกษาได้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานสวยงามแต่ถ้านิสิตนะคิดหัวข้อคำถามด้วยตัวเองนะคะทั้งวิจัยในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพอ่ะคิดเองเออเองแล้วก็เขียนไปอะค่ะโอ้โหนิสิตมันจะยุ่งมากในการที่พอเราเก็บข้อมูลมาแล้วอะค่ะแล้วไม่สามารถที่จะเขียนผลการศึกษาได้นะคะเพราะว่ามันจะไม่สามารถตอบวัตถุประสงค์ในการวิจัยได้นะเดี๋ยวนิสิตลองไปเรียนอีกทีนะคะใน ระเบียบวิธีวิจัยนะจะเข้าใจได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะอันที่4เนี่ยในการวิจัยเชิงปริมาณนะคะความรู้ทฤษฎีนะ จะสามารถใช้ในการกำหนดทิศทางคำถามการวิจัยนะเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะว่า ต้องมีการทบทวนวรรณกรรมมีแนวคิดทฤษฎีนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาดีไซน์เนาะแบบสอบถามได้ถ้าทบทวนดีมากๆนะคะแบบสอบถามก็จะไม่แบบ10-20 หน้าอะไรเงี้ยคนจะไม่ทำนะครูว่า 4-5 หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถตอบวัตถุประสงค์เนี่ยก็โอเคแล้วเนาะแล้วก็จะใช้ แนวคิดทฤษฎีและการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยค่ะในการตั้งสมมุติฐานนะคะให้มันเหมาะสมกับเรื่องที่เราอยากจะศึกษา เนาะซึ่งมันเนี่ยจะไปอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระและตัวแปรตามนะคะซึ่งครูจะไม่พูดในที่นี้เนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะขอให้นิสิตใช้ประโยชน์ของการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยพอเห็นภาพนะคะแล้วเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะอยากจะทบทวนวรรณกรรมได้เยอะๆอยากจะอ่านหนังสือเยอะๆนะหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้เยอะๆนะคะอ่าน ตำราหนังสือนะเหมือนที่ครูเคยสอนไว้อะเราทำเก็บเอาไว้เลยนะคะถ้าเราชอบเรื่องไหนประเด็นไหนเนี่ยจดบันทึกเอาไว้นะคะอ้างอิงเอาไว้พอเวลามาเปิดหาประเด็นที่อยากจะศึกษาเนี่ยก็จะทำให้ง่ายนะคะ รวดเร็วนะแล้วก็มีข้อมูลที่มากนะคะแล้วก็สามารถที่จะเขียน งานวิจัยเราได้เนี่ยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะแล้วก็จะทำให้ได้คะแนนวิทยานิพนธ์ในปี 4เนาะภาคนิพนธ์ของเรานะคะทำคะแนนได้ดีเพราะว่าหน่วยกิตมันสูงอะเนาะหน่วยกิตหลายตัวถ้าเผื่อคะแนนในส่วนของภาคนิพนธ์ของนิสิตเนี่ยทำได้ดีนะคะเกรดเฉลี่ย ก็จะดีไปด้วยนะคะขอให้นิสิตทำงานอย่างมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ